เงี้ยเงี้ย เงี้ยใส่ตาละของไอ้ เอ้า อู้ใส่ตาไอ้ของไอ้ เงี้ยไข่มดแดง สั่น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  สั่นอีกเนี่ย เอามา เอามา ไปหอดหลังสวนมาได้ตรงกลางสวนนี่ล่ะ อีก อีก เทิงอีก เทิงอีกตา อีกสองฮัง โอ้ เหี่ยใส่หัวซะล่ะ มาเบิ่งดู ได้ปานใดนี่ สำเร็จบ่ นี่บ่ ข้าวเที่ยงเฮานี่
สำเร็จ
ได้เบิ่ง โอ้ เป็นแม่เป้งอยู่ตัวละตา เบิ่ง ได้อยู่ ได้อยู่ แม่เป้งอยู่ตัวละตา ไปอีกบ่
ไปอีกอ่ะ
ไป พอละ พอซ้ำนี่ละ ไป มันมีสองฮัง เห็นอยู่ มันเทิงอีก มาขัวลง ขัวลงก่อน มันจะเหี่ยก่อนตา เอาอย่างละ โอ้ย เอามายายมา เหี่ย เหี่ย ตามา เอามาหม่องโฮมๆ นี่ โฮมๆ เนี่ย
นี่ละ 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 มันออก
เอา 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 เออ ฝีมือตาสิได้กินหน่อย เออ เคาะ เคาะแน่ โอ้ ไปมาในโฮมเบิ่ง โอ้ สุดยอด สุดยอด
เวลาเฮ็ดจังซี่ เวลามันจังบ่ขึ้น
ยังจังบ่ขึ้น
ใต้ขึ้น
แม่เป้ง ได้แล้วบ่ นี่บ่ข้าวเที่ยงเฮา เอา บ่ได้ก็พอก่อน เทิงอีกกัน เออ อันนี้อีก เออ นั่นแหละ บ่ เทิงพุ้น นั่นละ สูงโพด บ่ฮอดดอก พอก่อนก็ได้ไป ตา อีก อีก หมดแล้ว มันบ่ได้ไม่สาว มันเตี้ย พอก่อน ไปกินมื้อหน้า ไป อ๋อ นี่ยายตาวะ เดี๋ยวลงยูทูบพ่อใหญ่ป่องก่อน เฮ็ดให้กินหยัง เมนูหยังพ่อใหญ่มื้อนี้ แนมกล้องแหน่ แม่สาวเจ้าคือแท้ จั่งใด ได้จักโต บ่ได้กินอยู่เที่ยงนี่ ใส่เงี้ยหมดคือกัดเบิดแล้วนี่ โอ้ อาหารชั้นสูง
เนี่ยสิเบิด
โอ้ย แม่เป้งเหี่ยบ่ล่ะตา โอ้ย ยายเฮ็ดว่าซั่น โอ้ย ยาย แม่เป้งเหี่ยมาแล้ว ยายเอ้ย เอาไป เรียบร้อย เมนูหยังนี่ หันติล่ะ หัน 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 ไปหัน หัน แม่ครัว <laughs> ยิ้มแน่พี่น้อง โอ้ ได้จักโตเหรอ เน่ เน่ลงมาแล้ว แย่ไข่มดแดงบ่ ได้จักโตเนาะ โอ้ ใส่หลายปานใดนี่ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ว่านั้นอยู่หลาย ได้แล้วปรากฏว่า ได้บ่เนาะนั่น โอ้ย บ่ได้ดอกวะ บ่ได้ดอก ผักเฮ็ดหมดเทหม่องเฮ็ดของเขาเราเลย ได้แล้วบ่ พุ่น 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 ทางใหญ่ๆ พุ่น พุ่น หม่องต้นน่ะ บ่ได้ เดี๋ยวนี้มันคานั่น พุ่น หม่องต้นสะตอน่ะ ต้นกฤษณาน่ะ นั่นละ ถึงบ่
ถึงเลย เขาบอกมา
อ้าว ได้ละ ส่ำนี้ โอ้ บ่น่าได้กินแล้วล่ะ